มาลูก โอ้งาม คลิป 2 ที่ 3 เมษา 65 มาเร็วๆ ทางจงกรมในป่า มาลูกมา เดินพุทโธ พุทโธ สร้างบารมีเพื่อหนีจากภูมิสัตว์เดรัจฉานนะคะ คุณยายจะช่วยเลื่อนภพเลื่อนภูมิให้พวกเธอให้ได้ ด้วยการทำให้ดูอยู่ให้เห็น นำพาลูกประพฤติปฏิบัติ เลื่อนภูมิให้ได้ จะตายจากเดรัจฉานแมว ให้ได้เป็นเทวดานางฟ้าสุดตัวเด้อ ตอนเช้าก็สวดมนต์ไหว้พระกับยาย สายยายก็พาเดินจงกรม ไปลูกไป เดี๋ยวจะพาออกธุดงค์อีกแล้ว วันวิสาขบูชา 3 วัน 3 คืน ไป ไป นี่สายฟ้า อันนี้น้องสายฝน อันนั้นแม่บุญช่วย อันนี้คือแม่ของสองตัว เนี่ย สองตัวนี้คือลูกเขา ลูกชายกับลูกสาว มาช่วยมา มาลูก อย่าพาลูกพักนะ มาไวๆ เร็ว มา แน่ ขี้แยอ่อนแอเลย มาเร็ว ไปไป สร้างความกล้าฆ่ามารกิเลส กิเลสตัวอ่อนแอขี้แย ตัวติดสุขติดสบาย ต้องเอาข้อวัตรธุดงค์กรรมฐานนี่แหละ ประหัตประหาร ให้มันตายไปจากจิตจากใจ จะได้ไม่เป็นทาสของเขาอีก คนเราเมื่อติดดีติดสบายแล้วไม่มีทางได้ดี ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม ขี้เกียจสันหลังยาว อ่อนแอขี้แย กลัวแต่ลำบาก ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ทางโลกหรือทางธรรมก็ไม่มีทางเจริญก้าวหน้า ไปลุก ลุก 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 มาไว้ โอ้ งาม เดินตามหลังยาย